أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وبارك تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون وقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นผมขอสั่งเสียกับตัวผมเองและพี่น้องผู้มีอิหม่านศรัทธาทั้งหลายให้มีตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ความหมายของคำว่าตักวาคือการที่เราปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้และออกห่างในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้าม ดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่เขามีตักวาจะทำให้การดำเนินชีวิตของเขาเป็นการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายได้รับความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ส่วนบุคคลซึ่งขาดซึ่งตักวาหรือเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้การดำเนินชีวิตของเขาเป็นการดำเนินชีวิตที่ยากลำบากไม่ได้รับความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ หัวข้อของการคุตบะห์ในวันนี้จะพูดในเรื่องของ การอดทนต่อบททดสอบในดุนยาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายแท้จริงแล้วดุนยาแห่งนี้นะครับไม่ใช่สวนสวรรค์แต่เป็นสนามสอบเป็นดารุลอิบติละ คือสถานที่แห่งการทดสอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเราไว้อย่างชัดเจนว่ามนุษย์ทุกคนนั้นจะต้องพบเจอกับบททดสอบไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาก็ตาม แต่อะไรคือความแตกต่าง ความแตกต่างอยู่ที่ว่าผู้ศรัทธานั้นจะอดทน เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและว่าหวังที่จะได้รับผลบุญจากพระองค์ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะลานะบลูวะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลญูอิวะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมะรอตวะบัชชิริศซอบิรีน และแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยกับสิ่งหนึ่งจากความกลัวจากความหิวการสูญเสียทรัพย์สินชีวิตและผลผลิต และจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่อดทน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อธิบายลักษณะของบรรดาผู้ที่อดทน ว่า อัลลซีนะอิซาอะซาบัตฮุมมุซีบะตุนกอลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน คือผู้ที่เขาเมื่อมีเคราะห์กรรมใดๆก็ตามมาประสบกับพวกเขา และเขาก็กล่าวว่าแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และแท้จริงเราจะต้องกลับไปหาพระองค์ พี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลาย บททดสอบไม่ได้หมายถึงสิ่งเลวร้ายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเช่นความเจ็บป่วยความยากจนน้ำท่วมนะครับไฟไหม้การสูญเสียคนรัก และแต่อัลลอฮ์ยังทดสอบเราด้วยสิ่งที่เราชอบ เช่นความร่ำรวยตำแหน่งหน้าที่การงาน สุขภาพที่แข็งแรงครอบครัวที่อบอุ่น ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นฟิตนะห์นะครับหรือว่าเป็นบททดสอบเหมือนกันว่าเรานั้นจะขอบคุณต่อพระองค์หรือว่าเราจะลืมพระองค์ ดังนั้นแล้วทำไมผู้ศรัทธา ยังต้องเจอกับบททดสอบ เราอาจจะมีคำถามว่า เรานั้นละหมาดเราถือศีลอดเราทำความดีต่างๆมากมาย แต่ทำไมเรายังเจอปัญหาในเรื่องของบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในซูเราะห์อันอังกะบูตนะครับอายะห์ที่2ว่า อะฮะซิบันนาซุอัยยุตรกูอัยยะกูนูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน มนุษย์คิดหรือว่าพวกเขานั้นจะถูกปล่อยไว้เพียงแค่เขากล่าวว่าเราได้ศรัทธาแล้วและเขาจะไม่ถูกทดสอบกันนั้นหรือ การที่อัลลอฮ์ทดสอบผู้ศรัทธานั้นไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเกียรติเรานะแต่พระองค์ต้องการที่จะยกระดับอีมาน นะครับของเรา ลบล้างความผิดบาปของเรา และก็สิ่งสำคัญที่สุดคือการแยกแยะว่าใครเป็นผู้ที่มีความจริงใจและใครที่อ่อนแอในเรื่องของการศรัทธาต่อพระองค์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าอัชัดดุนนาสบะลาอันอัมบิยะซุมมัลอัมซะรุฟัลอัมซะรุผู้ที่ถูกทดสอบหนักที่สุดนั้นคือบรรดานบีบรรดาอัมบิยะแล้วจึงเป็นบรรดาผู้ที่ประเสริฐรองลงมาตามลำดับ พี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายดังนั้นแล้วท่านนบีของอัลลอฮ์เนี่ยยังถูกทดสอบนะถูกบททดสอบจากอัลลอฮ์และเรานั้นเป็นบ่าวธรรมดาคนหนึ่งนะจะไม่เจอกับบททดสอบได้อย่างไร อันนั้นระดับของความอดทนนะครับการอดทนในศาสนาอิสลามนั้นไม่ได้มีความหมายว่าให้เรานั้นทำเฉยๆหรือปล่อยไปตามโชคชะตายถากรรมนะครับแต่เป็นการอดทนที่มีเป้าหมายมีอัลลอฮ์อยู่ในหัวใจซึ่งเราสามารถแบ่งออกเป็น3ด้านด้วยกัน ด้านแรกก็คืออดทนในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นอดทนในการที่เรานั้นจะต้องตื่นขึ้นมาในยามค่ำคืนเพื่อทำอิบาดะห์ตื่นมาละหมาดเวลาฟะญัรนะครับอดทนในการที่จะป้องกันสายตาไม่มองสิ่งที่ฮารอมนะครับอดทนในเรื่องของการที่จะพูดนินทาว่าร้ายคนอื่น อดทนในการที่เราจะ รักษาละหมาด5เวลา ประการต่อมาคืออดทนจากการทำบาปที่ฝ่าฝืนเมื่อมีสิ่งที่ฮารอมนะครับมาดึงเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินที่มันฮารอมความสัมพันธ์ฮารอมหรือสิ่งที่ยั่วยุ ผู้ศรัทธาต้องอดทนนะครับห้ามนำตัวเอง จากการตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นนั่นเอง ประการที่3คืออดทนต่อการกำหนดกอดอกอดัด นะครับว่าเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อมีมุซีบะห์นะครับความยากลำบากเกิดขึ้นกับตัวเราเช่นการเจ็บไข้ได้ป่วยการสูญเสียคนที่เป็นที่รักหรือมีปัญหาครอบครัวลูกไม่เชื่อฟังนะครับการงานติดขัดดังนั้นเราก็ต้องอดทนต่อการกำหนดกอดอกอดัดของอัลลอฮ์พร้อมกับการขอดุอาและก็พยายามหาทางออกที่ถูกต้องนั่นเอง ผลตอบแทนของบรรดาผู้ที่เขามีความอดทนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะหนึ่งว่าอินนะมายุวัฟฟัสซอบิรูน ยุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจเราฮุมบิฆอยรินฮิซาบ แท้จริงบรรดาผู้ที่อดทนจะได้รับผลตอบแทนของเขาโดยที่ไม่มีการคำนวณ พี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายดังนั้นเราลองคิดดูว่านะครับการงานอื่นๆที่เราทำนั้นมีตัวเลขมีการจำกัดเช่น1ละหมาดเราได้รับผลบุญเท่าไหร่ หนึ่งการซอดาเกาะห์มีผลบุญเท่าไหร่แต่ความอดทนหรือความซอบัรนั้นคือการงานที่อัลลอฮ์บอกว่าไม่มีการจำกัด พระองค์จะทำพระองค์จะให้เท่าไหร่ นะครับอยู่เหนือการนับของมนุษย์และอีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มีความเหนื่อยยากความป่วยไข้ความกังวลความเศร้าความเจ็บป่วยใดๆที่ประสบแก่ผู้ศรัทธาแม้แต่หนามที่ทิ่มเขานอกจากอัลลอฮ์นั้นจะลบล้างบาปของเขาด้วยกับสิ่งนั้น ดังนั้นแล้วแม้แต่ความเครียดนะครับที่เรารู้สึกอยู่ทุกวันปัญหาที่เราเจออยู่ทุกๆวันถ้าเราผูกมันไว้ นะครับกับการอดทนเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผลบุญก็จะไหลมาอย่างเราอย่างที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ดังนั้นแล้วตัวอย่างในเรื่องของความอดทน จากชีวิตของบรรดาอัมบิยะห์ของบรรดานบี เวลาที่เรารู้สึกว่าบททดสอบของเราในวันนี้เนี่ยมันหนักหนาเหลือเกินนะครับเราลองมองย้อนกลับไปดูบททดสอบของบรรดาอัมบิยะห์นะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะที่เราเห็นชัดๆนะครับนั่นก็คือท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามท่านเป็นนบีท่านหนึ่งนะครับที่ได้รับบททดสอบจากอัลลอฮ์อย่างหนักหน่วงแต่ท่านก็มีความอดทนในบททดสอบนั้นนบีอายุบเนี่ยอัลลอฮ์ทรงเมตตาให้ท่านเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย นะครับ มีลูกหลานแล้วก็ที่สำคัญคือมีสุขภาพที่ดี แต่อัลลอฮ์เนี่ยก็ทดสอบด้วยกับทั้ง3อย่างนี้อย่างหนักหน่วงเลย นะครับให้ทรัพย์สินสูญหาย ให้ลูกที่มีอยู่ทั้งหมดเสียชีวิต แล้วก็ตัวท่านเองนั้น โดนทดสอบด้วยกับโรคร้ายเป็นแผลผุพองนะครับเป็นแผลเรื้อรังจนที่ไม่มีใครอยากที่จะเข้าใกล้ และคนส่วนใหญ่นะครับก็จะหนีออกจากท่านเหลือเพียงภรรยาของท่านเท่านั้นที่คอยดูแล แม้ว่าท่านนั้นจะถูกทดสอบหนักขนาดนี้นะครับท่านก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าอัลลอฮ์นะครับว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงทำกับฉันขนาดนี้ ทั้งที่ฉันเนี่ยเป็นรอซูลนะครับเป็นนบีแต่กลับกล่าวขอดุอา ด้วยกับความสุภาพว่าร็อบบิอินนีมัสซานิยัดดุรุวะอันตะอัรฮะมุรรอฮิมีนนี่คือดุอานะครับที่นบีอายุบขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเรานะครับแท้จริงความทุกข์ยากเนี่ยได้ประสบแก่ข้าพระองค์แล้วและพระองค์คือผู้ทรงเมตตาที่สุดในหมู่ผู้ทรงเมตตาทั้งหลายท่านไม่ได้ขอตรงๆนะครับว่าขอให้ท่านหายจากอาการเจ็บป่วยนี่คือในเรื่องของการมารยาทในการขอดุอาแม้แต่ท่านนบีนะครับยังไม่ขอตรงๆกับอัลลอฮ์แต่ขอว่า ความเจ็บป่วยที่มันมาประสบกับท่านเนี่ยท่านไม่ได้ขอแบบนั้นแต่ท่านขอว่าความทุกข์ยากที่มันเกิดกับท่านเนี่ยขอให้พระองค์ทรงปลดปล่อย นะครับ หลังจากนั้นแล้วอัลลอฮ์ก็ทรงรักษาท่านคืนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ทดสอบกับท่าน ในบททดสอบของเราในวันนี้นะครับพี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลาย เราโดนทดสอบมันไม่เท่าเสี้ยวหนึ่งของสิ่งที่ท่านนบีอายุบนะครับได้รับแต่ท่านเนี่ยไม่เคย พูดเลยว่าพระเจ้าเนี่ยทอดทิ้งท่านในทางกลับกันท่านยังชมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ทรงเมตตาที่สุด นะครับนี่แหละคือความอดทนที่แท้จริงซึ่งท่านนบีอายุบเนี่ยถูกทดสอบเป็นระยะเวลานะครับหลายปีรวมบางทัศนะบอกว่าถึงกับ18ปีด้วยกันแต่ภรรยาของท่านเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาภรรยาของท่านเมื่อถูกทดสอบมากๆนานๆนะครับก็มีการบ่น ก็ไปบอกกับนบีอายุบว่าทำไมท่านเนี่ยเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ทำไมไม่ขอดุอากับอัลลอฮ์ล่ะให้อัลลอฮ์เนี่ยได้ช่วยเหลือท่านปลดปล่อยท่านจากความทุกข์ยากความลำบากตรงนี้ คำพูดหนึ่งที่ท่านนบีอายุบได้ตอบกับภรรยาของท่านว่า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย60 ปี 80 ปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยพระองค์ให้ฉันมามากแล้วให้ทั้งทรัพย์สมบัติให้ทั้งลูกหลานสุขภาพที่ดีให้กับฉัน นะครับแล้วฉันโดนทดสอบจากพระองค์แค่เพียง18 ปีเองมันเทียบกันไม่ได้เลยกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดนะครับก็ถูกทดสอบอย่างหนักเหมือนกันโดยเฉพาะในเหตุการณ์ที่เรียกว่า อามุลฮุสนีนะครับปีแห่งความเศร้าโศกเสียใจ ก็คือในปีที่10ของการเป็นรอซูลท่านได้สูญเสียท่านหญิงคอดียะห์ นะครับซึ่งเป็นภรรยาเป็นผู้ที่คอยให้กำลังใจท่าน ต่อมาไม่นานท่านก็ได้สูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักอีกคนหนึ่งนั่นก็คืออบูตอเลบซึ่งเป็นคุณลุงของท่านคอยปกป้องคอยเป็นกันชนให้กับท่านเสมอมา และ ศัตรูก็ยังคงกดดันนะครับยังคงทำร้าย ท่านถูกปฏิเสธ จากชาวเมืองตออีฟที่ท่านไปประกาศศาสนาถูกขว้างด้วยกับก้อนหินเนี่ยจนเลือดท่วมตัวนะครับแต่สิ่งที่ท่านนบีทำ ก็คือหันกลับไปหาการละหมาดนะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วยกับถ้อยคำที่เต็มไปด้วยกับการยอมจำนนต่อพระองค์และก็ยังคงทำหน้าที่ดะวะห์ต่อไป พี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลาย ดังนั้นแล้วเมื่อชีวิตของเราเนี่ยมีช่วงที่เหมือนกับปีแห่งความโศกเศร้าเหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ต้องสูญเสียคนรักนะครับทีละคนทีละคน ให้เรารู้ว่าเรานั้นกำลังเดิน บนรอยเท้าของคนที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดและก็ตอบสนองและจงตอบสนองเหมือนท่านคือกลับไปหาการละหมาดและขอดุอาต่อพระองค์ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นแบบอย่างให้เราได้เห็นว่ายิ่งบททดสอบยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะครับเราก็ยิ่งได้รับผลบุญใหญ่ไปด้วยและก็ยิ่งทำให้หัวใจของเรานั้นมีความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้น พี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายดังนั้นเนี่ยขอให้เราถามตัวเองนะครับในวันนี้ว่าบททดสอบอะไรที่กำลังเกิดขึ้นกับเราในชีวิตของเราในตอนนี้ และเรานั้นอดทนกับมันเพราะอัลลอฮ์หรือว่าเราเผลอบ่นเผลอโกรธหรือว่าไม่พอใจตำหนิติเตียนการกอดอกอดัดของพระองค์ ดังนั้นขอให้เราปรับเปลี่ยนเนียดของเรานะครับว่าทุกๆความเจ็บปวดทุกคราบน้ำตาของเราความเหนื่อยยากของเรานั้นเรายอมที่จะอดทนเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อหวังที่เรานั้นจะได้รับการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ในวันอาคิเราะห์ พี่น้องที่รักทั้งหลายอันนั้นผมก็อยากฝากวิธีที่เราจะปฏิบัติสั้นๆนะครับเพื่อให้เรานั้นสามารถที่จะอดทนต่อบททดสอบบนโลกดุนยาอย่างมีเป้าหมายและก็เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการแรกคือการที่เราเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าดุนยานั้นคือชั่วคราวนะครับคือที่พักชั่วคราวไม่มีบททดสอบใดที่จะอยู่กับเราตลอดไปไม่ว่าจะเป็นความยากจนการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าความทุกข์ยากทุกอย่างนั้นมีวันจบสิ้นนะครับแต่สิ่งที่ไม่จบคือผลบุญหรือว่าโทษ ที่เรานั้นจะได้เจอในวันอาคิเราะห์ ดังนั้นแล้วในดุนยานั้นไม่ใช่บ้านหลังสุดท้ายของเรา แต่อาคิเราะห์ต่างหากนะครับคือที่พำนักอันถาวร คนที่เข้าใจเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมองสิ่งต่างๆบททดสอบที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องเล็กนะครับและก็มองผลบุญว่าเป็นเรื่องใหญ่ ประการต่อมาคือการยืนหยัดด้วยกับการละหมาดและการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวัสตะอีนูบิศศอบริวัสศอลาห์และพวกเจ้าจงขอความช่วยเหลือด้วยความอดทนและการละหมาด เมื่อตกอยู่ในความเครียดนะครับ ให้เรานั้นรีบไปทำน้ำละหมาดและมาละหมาดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองรอกอะห์สุญูดให้นานระบายนะครับสิ่งที่เรามีปัญหาให้กับอัลลอฮ์นะครับขอดูอาให้พระองค์นั้นหาทางออกให้กับเรา ประการที่3คืออย่าอดทนคนเดียวแต่ให้สร้างบรรยากาศแห่งการให้กำลังใจในครอบครัว นะครับบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราต้องอดทนแบบแข็งคนเดียวตัวคนเดียวไม่บอกใครไม่เล่าให้ใครฟังนะครับแต่ในศาสนาอิสลามเราสามารถที่จะเล่าเรื่องต่างๆนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นให้กับคนในครอบครัวเราเพื่อเป็นที่ปรึกษาเป็นกำลังใจนะให้เรานั้นมีความรู้สึกอดทนมากยิ่งขึ้น ประการที่4คือดูอาขอดูอาให้เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่อดทนนะครับให้เราอ่านดูอานี้ร็อบบะนัฟริกอะลัยนาซอบรันวะตะวัฟฟะนามุสลิมีนนะครับอยู่ในสุเราะห์อัลอาราฟอายะห์ที่126ว่าโอ้พระเจ้าของเราขอพระองค์ทรงโปรดหลั่งความอดทนลงมาเหนือพวกเราเถิดและโปรดให้เราตายในสภาพที่เป็นมุสลิมด้วยเถิด และอีกดูอาหนึ่งร็อบบะนาฮับลานามินลดุงกะรอมะวะไฮจิลานามินอัมลินารอชดาอยู่ในสุเราะห์อัลกาฟีอายะห์ที่10นะครับ อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าพระเจ้าของโอ้พระผู้อภิบาลของเราโปรดประทานความเมตตาจากพระองค์ให้แก่เราและโปรดจัดเตรียมทางออกที่ถูกต้องที่เหมาะสมให้แก่กิจการของเราด้วยเถิด สุดท้ายนี้นะครับพี่น้องผู้มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลาย ดังนั้นขอให้เราจำไว้เสมอว่า ไม่มีบททดสอบที่แท้จริงหากหัวใจของเรานั้นไม่มีตักวาไม่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วก็ไม่มีตักวาที่มั่นคงหากเรานั้นไม่ฝึกฝนตนเองผ่านบททดสอบดังนั้นทุกครั้งที่เราเจอปัญหาขอให้เราพูดกับตัวเองเสมอนะครับว่านี่คือโอกาสที่อัลลอฮ์เนี่ยให้ฉันได้แสดงอัตตักวานะครับแสดงความอดทนต่ออัลลอฮ์เพื่อที่เรานั้นจะได้มีความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ให้มากยิ่งขึ้นอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون وقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهلك الكفرة والمبتدئ والجهود والنصارى والمنافقين والمشركين وقاتل أعداءك أعداء الدين الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياء اللهم خالف بين كلمتهم فزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفل حدهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واذكروا نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.